ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโม ละเพธนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหานังจตุสัจจาสพังราสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกระตโยพุทธา ทวีสตินายกาสัมเพปตินทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทเยเมอนุโรธโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทาขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวะมโสตะเกเกสโตปิติภะคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงเขา กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนหังคุริมะโลจะอุปาลีนันทสีวลี อิเมชาตานราเตติลกามมเสสสีติมหาเถราวิชิตาอินสาวกาเหเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรัต อาสิทากิเนเมตสุตตะกังทชากังปัจจโต อาสิวาเมหังคุริมาลกังขันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากาลสันติตา นาวลสังยุตตาสัตตาปากาลลังกตาวาทปิตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัตถวา สาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธบัญชเร ชินบัญชลมาชามิวิหารันตังไมตะเรสาตาปาเลนตุมังสัพเพ มหาปุริสาสภาหิเจวมันโตสุกุโตสุราโกชินานุภาเวนะจิตุปัฏฐโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามชินบัญชเลติ